สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาลาสวัสดีอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะโอเควันนี้นะคะเราจะมาบอกว่าเหตุผลเพราะอะไรถึงต้องซื้อบ้านนะคะสำหรับเปิ้ลนะคะต้องซื้อบ้านเพราะว่ามันเป็นการ saving นะคะถ้าสมมติคุณลองนึกนะคะอ่าหนึ่งปีเนี่ยถ้ามีคุณมีกระปุกอยู่กระปุกหนึ่งคุณสามารถใส่เงินลงไปให้ได้ห้าหมื่นหรือแสนเหรียญไหมไม่ได้ถ้าเกิดคุณซื้อบ้านเนี่ยภายหนึ่งปีอะราคามันขึ้นมันสามารถขึ้นถึงห้าหมื่นเหรียญหรือหนึ่งแสนเหรียญนี่คือเป็นการ saving ของของเปิ้ลนะคะแล้วของอุ๋มล่ะคะ
ของอุ๋มนะถ้าเกิดซื้อบ้านมันก็คือบ้านมันก็เป็นปัจจัยปัจจัยสี่อยู่แล้วนะคะปัจจัยสี่ที่เราต้องใช้ที่อยู่อาศัยนะคะเพราะยังไงเราซื้อไว้เนี่ยยังไงก็ต้องอยู่ถูกไหมคะถึงว่าจะเป็นบ้านหลังแรกหรือคุณจะซื้อลงทุนเนี่ยคือเราก็เขาก็ต้องไปอยู่อยู่ดีผู้เช่าก็ต้องเช่าอยู่ดีเพราะฉะนั้นมันก็จะมีแต่ได้กับได้แล้วก็อย่างก็เรารู้กันนะคะคือยังไงเนี่ยบ้านมันก็จับต้องได้ด้วยถ้าเราเอาไปลงทุนอย่างอื่นเนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยงมากกว่าบ้านหรืออสังหาเนาะเพราะบ้านเป็นคืออะไรที่จับต้องได้แล้วมันเป็นปัจจัยสี่ที่ทุกคนต้องอยู่อาศัยอยู่แล้วเนาะของเรา
อ่าแล้วของของเปิ้ลล่ะคะ
ของเปิ้ลเนี่ยที่เหตุผลที่ต้องซื้อเพราะว่าเอ่อเราจะต้องวางแผนเกษียณใช่ไหมคะถ้าเราซื้อบ้านเนี่ยก็เหมือนว่าเราอ่ะมีทรัพย์สมบัติเนี่ยไปในตัวพอวันที่เราเกษียณเนี่ยบ้านเราสามารถเอาเอาคิตตี้เนี่ยมาซื้อบ้านหลังต่อไปหรือว่าเอาเงินออกมาใช้ได้เนี่ยค่ะคือมีความจำเป็นที่เราต้องซื้อจริงๆเพราะว่ามันไม่มีทางอื่นแล้วที่เราจะสามารถวางแผนเกษียณได้อย่างสบายนอกจากซื้อบ้านนะ
ค่ะโอเคเราสามคนก็ฝากมาแค่นี้นะคะว่าเพราะเหตุใดถึงต้องซื้อบ้านหรือ apartment นะคะวันนี้เราสามคนก็ลาไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ bye ค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ Have a good day ค่ะสวัสดีค่ะ